เออโอเคเดี๋ยวเริ่มคลิปใหม่แล้วกันเนี่ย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  นี่นะไอคนเนี้ยอะไรที่ผมฟันไป พอดีผมลงพอดีกับจังหวะมันฟัน นะ เดี๋ยวจะลงคลิปเนี้ยแหละ ที่จริงถามว่าอีกคลิปนึงแต่ว่ารู้สึกว่าจะมันจะไม่ค่อยละเอียดเกิน ผมกะเลยว่าจะถ่ายทั้งเกมเลยเอาให้ดูเลยว่ามันโปร โอเค แก้ไขเรื่องโปรด้วยแล้วก็ เอออะไรมีดบินอะเคยบอกไปว่าเรื่องมีดบินอะไม่ไหว ถ้าถ้าคุณจะได้ยินเสียงว่าตึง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 ไอ้เฮียนี่แหละเนี่ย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 ไอ้คนเนี้ยแหละ บอกแล้วมีคนเริ่มออกมาด่าแล้วครับ ก็ใช่แค่ ถ้าไปโปรก็ไม่รู้อะ ก็ลองไปค้นหาดูหรือไม่ก็ไข่เค้นพวกมันดูหรือไม่ก็หลอกซื้อโปรมันดูครับ โอเค นะนะเดี๋ยวจะลงไว้ พาเลทมันยิงพร้อมกันเหรอวะ อืม โอ้มันได้บาเลตมาเล่นอีก เห็นปะ ต่อไป โหแท้เหลาอยู่แล้วไม่ใช่โปรอยู่แล้ว นี่นี่เนี่ยไอคนเนี้ยโปร เก็บไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเก็บเอ้ยมันมีเก็บของนี่จำได้ว่ามันเก็บบัล ป่ะ นั่นแหละไอคนนั้นแหละ เอ้ารู้ได้ไงวะ เมื่อกี้เหมือนกับว่า ว่า คลิปประมาณสี่นาทีนะ ถ้าผมดูไม่ผิดก็สี่นาทีแหละ โอ้ยหามันไม่เจอแล้วที่สงสัยมันไปอีกฝั่งมั้ง คงจะต้องไปดู เออขออะไรอีกอย่างช่วยทำไอ้แบบเดิมอะที่แบบเป็นโหวตอะ โหวตให้ออกอะพวกโปรมันจะได้โหวตออกกัน จะได้สนุกสนุก ไม่ต้องเจอโปร เจอโปรทุกวันนี้ก็เครียดอยู่แล้ว โถ่ยจะมายิงอะไรตอนนี้อีกวะ มันเห็นมันวิ่งไปฐานละนั่นน่ะ เล่นมีดอย่างเดียว นี่เนี่ย เนี่ยเนี่ยโปรเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้แหละเอ้ย นี่ป้า มันฟันแค่ครั้งเดียวผมเลือดเหลือสิบสี่ อันนี้ไม่เกี่ยว มันยิงผมเฉยๆ มันฟันครั้งเดียวเหลือเลือดเหลือสิบสี่ แล้วมันดันไปได้เป็นหัวนะ โอ้ นะนะช่วยแก้ไขหน่อย แล้วก็ขอมีโหวตด้วย คงเป็นได้แค่คำขอร้องแค่คำหนึ่งแหละ แต่ผมว่าถ้า ถ้ามัน มันจะชอบวิ่งมาโปรฟันมีดรัวครับ น่ะ จัดแบนให้เลย มันอยู่ไหนอ่ะ หาไม่เจอ
Chain killer. Chain killer. Red team win.
นี่ครับ แค่นี้แหละ